สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เมนูง่ายๆสไตล์ป้าเก๋ วันนี้ป้าเก๋ขอแนะนำนะคะ อาหารว่างนะคะยำบ่ายๆค่ะ เป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ ทอดอย่างไรให้เหลืองกรอบและอร่อยนอกนะคะ เอ้ย กรอบนอกนุ่มในค่ะ เข้าไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนนะคะ พอท่วมเฟรนช์ฟรายนิดหน่อยไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำมันเยอะเพราะว่าเราทอดครั้งเดียวเราก็ทิ้งนะคะ ทีนี้เฟรนช์ฟรายนะคะ ออกมาจากตู้เย็นนะคะ ช่องฟรีซมันก็จะมีน้ำใช่ไหมคะ เวลาใส่ลงไปในกระทะมันก็กระเด็นเป็นเรื่องปกตินะคะ เราก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะคะ ชุบไปเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เร่งไฟก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำมันนะคะโดนน้ำแล้วก็จะทำให้ความร้อนของน้ำมันลดลงนะคะ ตอนนี้ป้าเก๋เร่งไฟนะคะ อยู่ที่ค่อนข้างกลางขึ้นแรงนะคะ เดี๋ยวพอให้น้ำมันมันเซ็ตตัวอยู่ดีนะคะ เราก็ลดลงมาเหลือไฟกลางค่ะ พอน้ำน้ำแข็งนะคะ กับน้ำมันเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำมันที่ร้อนอยู่แล้วนะคะ ลดลงไป แต่ไม่ต้องถึงกับแรงมากนะคะ ถ้าแรงมากเนี่ยจะทำให้น้ำมันเราเสียนะคะ สีไม่สวย น้ำมันจะดำนะคะ ทำให้เฟรนช์ฟรายเราสีมันจะดำนะคะ ไม่เหลืองสวยนะคะ จริงๆก็มันของง่ายๆเนาะ แต่ทำยังไงก็ได้ที่ทำให้มันดูสีสันน่ารับประทานนะคะ การทอด ป้าเก๋ก็ใช้น้ำเอ่อกระทะ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ตะกั่วมั้งคะ เขาเรียกตะกั่วหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ อันเล็กๆ คือชอบใช้ของกระทะเล็กๆ เพราะหนึ่ง เวลาล้างทำความสะอาดง่าย แล้วก็เราไม่ไม่เปลืองน้ำมันนะคะ นี่เริ่มเริ่มเอ่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็ ลดไฟลงเล็กน้อยนะคะ จะสังเกตเลยนะคะ กระทะกับตะหลิวไม่ balance กัน <laughs> นี่ป้าเก๋ชอบตะหลิวที่มันยาวๆนะคะ หนึ่งเลยมัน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 สะดวกอะ ไม่ต้องใกล้ถึงกระทะ พอสีนะคะ ค่อนข้างเหลืองนะคะ เราก็พลิกนะคะ เมื่อกี้ป้าเก๋ยังไม่ได้คนเลยนะคะ เพิ่งมาพลิกครั้งครั้งนี้นะคะ พลิกอ่ากระจายให้น้ำมันนะคะ สุกทั่วทั้งสี่ด้านนะคะ จะทำให้อ่ากรอบทั้งหมดเลย ตอนนี้เราลดลงลดไฟลงอ่าเหลืออ่าค่อนข้าง อ่ารอบรอบรอบเล็กเลยนะคะ รอบเล็กเลย รอบเล็กก็คือไฟอ่อนอ่อนแรง อ่อนแต่แรงสุดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักนะคะ เหลืองสวยแล้วนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วก็มาพักลงกระดาษทิชชู่ค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นยังไงคะ เหลืองกรอบกรอบทุกเส้นนะคะ ค่ะ ทำง่ายๆเนาะ เมนูเมนูของคุณน้องนะคะ ปิดเทอมช่วงระหว่างปิดเทอมก็ง่ายๆเลยทำเองได้ที่บ้านนะคะ ดูป้าเก๋จะลองชิมให้ดู อุ้ยตายเกลือเยอะไปหน่อยนะคะเนี่ย อืม กรอบอร่อยค่ะ อืม ป้าเก๋ชอบแบบนี้นะคะ อืม ต้องทานร้อนๆถึงจะอร่อยนะคะ เฟรนช์ฟราย อืม ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าเก๋นะคะ